สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มาเปิดราคางัวอยู่บ้านสร้างนกทาครับ ตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ มาอยู่กับคอกงัวบ่าวยันคือเก่าครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 23 ตุลาคมแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวยันมีมาฝากพี่ฝากน้องหนึ่งโคมเด้อครับพี่น้องครับ ลูกเพศเมีย น่าเลี้ยง ลูกประมาณ 4 เดือนเลยครับ 4 เดือน 5 เดือน แม่อาจสิขึ้นแล้วครับ แต่บ่ทันได้ผสมครับ แม่สูง 135 ครับ งัวลูกสองลูกสามแล้วครับพี่น้องครับ รายละเอียดก็โทรหาบ่าวยันอีกทีหนึ่งเด้อ โคมนี้เปิดไว้ 29,000 ครับพี่น้องครับ ส่งฟรี 200 โลครับ โอ้ ลูกหนาดีครับ ลูกหนาดี นิสัยเชื่อง จับได้บายได้ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ ผู้ใดสนใจครับ โทรหาบ่าวยันเด้อ เพิ่นจัดส่งฮอดหม่องฮอดบ่อนครับ บ่าวยันมีรถคอยบริการครับ ขนย้ายงัวทั่วภาคอีสาน สนใจโทรหาบ่าวยันเลย แดงดีสดดี โอ้ย ให้ลูกดีแฮงครับแม่นี่ ให้ลูกหนาแฮงครับ แดงเข้มๆ เลย หนังหนาๆ ครับ เป็นตาเลี้ยงอีกหนึ่งโคม สำหรับบ่าวยันจัดหามาฝากพี่ฝากน้องครับ มื้อนี้มีอยู่โคมหนึ่งครับ พุ้นนะครับ แม่เชื่องดีนะครับ แม่ครับ จับได้บายได้ บ่ดื้อบ่ซน เป็นงัวผู้เฒ่าเลี้ยงครับ แข้งขาดีเบิด ถกถอนประกันให้ 15 มื้อ กีบเล็บข้อเท้างาม ทั้งแม่ทั้งลูก นมแม่ก็สี่เต้า เพศดำเมิดทั้งสอง ลูกใส่เมาใส่ขุมให้อย่างดีครับ นี่ครับ ลูกสาวครับ วัย 4-5 เดือนครับ น้ำรางสวยครับ หนาดี สดดี แดงดีครับ